สวัสดีครับเพื่อนๆ The Teller ในเกือบทุกๆปีนั้น การจัดงานประเพณีตามความเชื่อนี้ มักจะมาพร้อมกับเสียงครหา และเรื่องราว “ดราม่า” ต่างๆ นานา ทั้งในมุมของผู้ที่สัมผัสความลี้ลับจากพญานาคได้ และมุมมองของนักวิชาการที่แสดงความเห็นเชิงวิทยาศาสตร์ จนเกิดข้อถกเถียงในสังคมอยู่เป็นประจำ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลยกับตำนานบั้งไฟพญานาค ความเชื่อแห่งลุ่มน้ำโขง ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงบั้งไฟพญานาค ทุกคนต่างต้องมุ่งหน้าไปยังจังหวัดหนองคายและบึงกาฬ เพราะจุดนี้ถือเป็นชัยภูมิที่ดีที่สุดในจังหวัดริมแม่น้ำโขง ที่จะได้เห็นบั้งไฟพญานาคได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย จัดเป็นงานประจำปีแบบยิ่งใหญ่ และมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนหลายพันคน ที่มาเฝ้าจับตาดูลูกไฟ พุ่งขึ้นจากกลางลำน้ำโขง โดยขนาดของลูกไฟแต่ละลูกก็จะมีตั้งแต่เล็กเท่าหัวแม่มือ กระทั่งขนาดเท่าฟองไข่ไก่ พุ่งสูงประมาณ 1 ถึง 30 เมตร เป็นเวลาประมาณ 5-10 วินาที แล้วก็จะหายไปโดยไม่มีการโค้งลงมา ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจจะไปชมบั้งไฟพญานาคด้วยตาตนเองแล้วล่ะก็อย่าลืมหาอุปกรณ์ที่ทำให้มองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างแว่นถนอมสายตาจาก Ophtus ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันสายตาจากแสงสีต่างๆ ด้วยตัวเลนส์ที่ช่วยตัดแสงได้เป็นอย่างดี และขาแว่นที่บิดได้ไม่หักไม่งอ สามารถสั่งซื้อแว่น Ophtus ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และใส่โค้ด The Teller เพื่อรับส่วนลดได้ด้วยนะครับ โดยสิ่งที่ทำให้บั้งไฟพญานาคเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ก็น่าจะเป็นเมื่อปี 2545 ที่จิระมลิกุลได้หยิบนำเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านในท้องถิ่นแถบอีสาน มาทำเป็นภาพยนตร์เรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 จนถูกชาวหนองคายนั้นต่อต้าน โดยระบุว่ามีการบิดเบือนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคนั่นเอง ทั้งนี้เรื่องราวของพญานาคเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยพญานาคหรือมโหราชนั้นมีความหมายว่างูใหญ่ ลักษณะลำตัวยาวเหมือนงู มีหงอนที่สวยงามตามยศศักดิ์ ว่ากันว่าพญานาคนั้นอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล มีนิสัยที่ดุร้าย มีพิษร้ายแรงในตัวถึง 64 ชนิด อาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล โดยในสมัยพุทธกาลพญานาคตนหนึ่ง นั่งฟังธรรมพระเทศนาของพระพุทธเจ้า จนทำให้เกิดศรัทธาแรงกล้า จึงเลิกนิสัยดุร้าย ก่อนแปลงกายมาเป็นมนุษย์ และขอบวชเป็นพระภิกษุ แต่หลังจากนั้นไม่นานช่วงที่พญานาคนั้นหลับไหลก็ได้กลายร่างกลับคืนเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อพระรูปอื่นมาเห็นจึงกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบพระองค์จึงบอกให้ลาสิกขาไปเสียทำให้พญานาคนั้นรู้สึกผิดหวังและขอถวายคำเรียกขานว่านาคไว้ใช้เรียกผู้ที่เข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอนุสรณ์ความศรัทธาและปวารณาตนเป็นพุทธมามกะสืบไป ต่อมาเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่เสด็จไปโปรดพุทธมารดาจนครบ1 พรรษาเมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11เหล่าบรรดาพญานาคีนาคเทวีพร้อมทั้งเหล่าบริวารจึงจัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวายซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเอง โดยแม่น้ำโขงเองนั้นก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเช่นกันซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าสืบต่อกันมาของชาวไทยที่อาศัยอยู่แถบจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงและคนลาวจากประเทศลาวด้วยว่าแม่น้ำโขงนั้นเกิดจากการเดินทางของนาคตนหนึ่งที่ชื่อว่าปู่เจ้าศรีสุโธ นาคตนนี้เมื่อเลื้อยไปเจอภูผาหรือก้อนหินก็จะเลี้ยวหลบ ผิดกับนาคตนอื่นๆที่จะเลื้อยผ่าตรงไปเลย เส้นทางการเลื้อยของเจ้าปู่ศรีสุโธจึงมีลักษณะคดเคี้ยวไปมาเรียกกันว่าลำน้ำคดหรือลำน้ำโขงแล้วต่อมาจึงเพี้ยนเป็นลำน้ำโขงไปในที่สุด ส่วนความเชื่อของชาวหนองคายและบึงกาฬนั้นพบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผีนี้มาเป็นเวลาช้านานโดยมีการบอกเล่าว่าลูกไฟมีลักษณะเป็นดวงสีแดงอมชมพูขนาดเท่าลูกหมากโผล่พุ่งขึ้นมาจากลำน้ำโขง โดยลูกไฟมีลักษณะสว่างเรืองแสงปราศจากควันเสียงกลิ่นและไม่มีสะเก็ดตกลงมาบนผืนแต่ดวงไฟจะดับวูบหายไปบนท้องฟ้าทำให้ชาวบ้านในยุคสมัยก่อนนั้นมีความศรัทธาแรงกล้าว่าภาพที่ปรากฏเบื้องหน้านั้นเป็นของจริง โดยบั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นปีละ1 ครั้งเท่านั้นในช่วงวันออกพรรษาหรือขึ้น15 ค่ำเดือน 11 โดย 90% ของจำนวนลูกบั้งไฟพญานาคในแต่ละปีนั้นจะพบที่จังหวัดหนองคายหน้าวัดไทยและบ้านน้ำเปอำเภอโพนพิสัย วัดอาหงอำเภอบึงกาฬวัดหินหมากเป้งและอ่างปลาบึกอำเภอสังคม แต่จุดที่ประชาชนนั้นเชื่อถือกันว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคนั้นอยู่ที่แก่งอาหงจังหวัดบึงกาฬหรือที่เรียกกันว่าสะดือแห่งแม่น้ำโขงนั่นเอง เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงซึ่งชาวประมงเคยใช้เชือกผูกกับก้อนหินแล้วหย่อนลงไปในตอนหน้าแล้งแล้ววัดดูปรากฏว่ามีความลึกกว่า99 วาหรือประมาณ 198 เมตรนั่นเอง โดยในยุคปัจจุบันนั้นยังไม่มีใครที่ให้คำตอบได้ชัดเจนเลยว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากอะไรกันแน่ แต่เชื่อว่าหลายคนคงจะอยากไปสัมผัสประเพณีเหล่านี้ด้วยตนเองสักครั้ง โดยงานวิจัยวิทยาศาสตร์ของไทยหลายฉบับสรุปว่าบั้งไฟพญานาคคือก๊าซมีเทนไนโตรเจน เกิดจากแบคทีเรียที่มีความลึก 4.55 ถึง 13.40 เมตร อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส ปริมาณออกซิเจนน้อย ในวันที่เกิดปรากฏการณ์มีแดดส่อง ช่วงประมาณ 10 13 และ 16 นาฬิกา มีอุณหภูมิมากกว่า 26 องศาเซลเซียส ทำให้มีความร้อนมากพอที่จะย่อยสลายสารอินทรีย์ และจะมีก๊าซมีเทนจากการหมัก 3-4 ชั่วโมง มากพอที่จะทำให้เกิดความดันก๊าซในผิวทราย ทำให้ก๊าซหลุดออกมาและพุ่งขึ้นมาโผล่พ้นน้ำ ฟองก๊าซที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบางส่วนจะฟุ้งกระจายออกไป ส่วนแกนในของก๊าซขนาดเท่าหัวแม่มือ จะพุ่งขึ้นสูงกระทบกับออกซิเจน รวมกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงยามกลางคืน ทำให้เกิดการสันดาปอย่างรวดเร็วจนเกิดติดไฟได้นั่นเอง ทั้งนี้ทางฝั่งลาวเองก็มีการยิงกระสุนสองวิถีขึ้นฟ้าในวันออกพรรษา แต่ลักษณะจะแตกต่างจากบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นบริเวณกลางแม่น้ำโขง ลักษณะการพุ่งสูงสู่ท้องฟ้าจะแตกต่างกัน สามารถแยกแยะระหว่างกันได้นั่นเอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าบั้งไฟพญานาคนั้นมีจริงหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของตำนานบั้งไฟพญานาค ความเชื่อแห่งลุ่มน้ำโขง ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ